โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมมิวเกมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอ่า สอนวิธีแก้อ่าเข้าเกมไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคนที่เข้าเกมไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ DDTank Mobile นะครับ ก็เวลาเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะเป็นหน้าค้างหน้าล็อกอินนะครับ ก็ให้ ให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีแรกนะครับ ก็โหลดตัวเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ ให้ไปที่ไฟล์เกมนะครับ ไฟล์เกมในเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ที่เจ็ดโหลดนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็คุณจะเห็นไฟล์อันที่สองนะ com y d d t e n เนี่ยนะครับ ก็ให้คุณลบทิ้งไปเลยนะครับ ก็ลบทิ้งเสร็จ เสร็จแล้วคุณก็ ถอนติดตั้งเกมเลยนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ถอนการติดตั้งไปเลยนะครับ ถอนติดตั้งเสร็จ เสร็จแล้วก็กด ทำความสะอาดเครื่อง เร่งเครื่องให้ไวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาโหลดตัวเกมใหม่ครับ ก็มากดโหลดตัวเกมใหม่ใน Play Store เลยนะครับ วิธีนี้น่าจะได้ผล เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคนที่ โหลดมาแล้วใช้ Wi-Fi โหลดไม่ได้ หรือเข้าแล้วเกมค้าง หรือรอนานอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าทำตามที่ผมบอกเรียบร้อยแล้ว ถ้าโหลดมาใหม่ปุ๊บ ก็จะเข้าหน้าแบบนี้เลยนะครับ ก็อนุญาตให้เข้าถึง ข้อมูลแกลเลอรี่นะครับ เสร็จแล้วตัวเกมก็จะทำการดาวน์โหลดแพทช์ล่าสุดให้นะครับ ก็เป็น ไฟล์ใหม่นะครับ ก็อัปเดต ก็ระหว่างรออัปเดตนะครับ ก็ผมจะพาไปดู รีวิวเกมนี้เลยนะครับ ระหว่างรออัปเดตนะครับ ก็ ดูจากคะแนนรีวิวครับ ห้าดาวนี่น่าจะช่วงเปิดใหม่นะครับ ก็เรามาดูอันแรกๆเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งดาวครับ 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 ก็นี่น่าจะเป็น คุณภาพเซิร์ฟตอนนี้นะครับ นี่ครับ หนึ่งดาวครับ หนึ่งดาวรัวๆเลยครับ ก็มีห้าดาวโผล่มาหนึ่งคนครับ แล้วก็หนึ่งดาว แล้วก็ห้าดาวหนึ่งคนครับ แล้วก็สามดาว หนึ่งดาว หนึ่งดาว หนึ่งดาวนะครับ ก็สามารถไปอ่านคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็เดี๋ยวตัดไปตอน อ่า ใกล้ดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ หกสิบ เมกแล้วนะครับ เหลือ สิบ เมกนะครับ ก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวผมขอแวะไปนี่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ผมขอฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องของผมเองนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามากดติดตามช่องผมได้นะครับ ก็ถ้ากดติดตามก็ผมก็ขอบขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เป็นการรีวิวเกี่ยวกับเกมนี้นะครับว่า ด่านไหนลงยังไงอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งหายกันไปนะครับ อ่า ตอนนี้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบสี่ ก็ใครอยากแนะนำเกมไหนมาได้ก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ก็ถ้าเล่นได้ผมก็จะเข้าไปเล่นให้นะครับ หรือว่าใครอยากสอบถามเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ถ้าผมทราบผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็เป็นการค้างอีกตามเคยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็ถ้าค้างเหมือนผมเมื่อกี้ก็สามารถออกเสร็จแล้วก็กดเข้าใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับ ว่าจะเข้าไปได้ไหม ก็มันเป็น ไอ ดี ล็อกอินติดเครื่องอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะครับ อ่า สำหรับวิธีแก้ไขเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ อ่า ดาวน์โหลด Wi-Fi แล้วโหลดเข้ามาไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ